คนนี้แบบสุดยอดนะครับสุดยอดเห็นไหมเดินมาถ่ายรูปมึงมาถ่ายรูปคู่กับรถกูทำไม <laughs> What the fuck is this shit <laughs> อะไรวะเฮ้ยอย่างงี้ก็ได้ <laughs> โอเค นี่ก็เป็นเวลาประมาณ 3 ปีกว่าๆแล้วนะครับคุณผู้ชมครับที่เราไม่ได้เล่นเทศกาลสงกรานต์กันมาเลยนะครับซึ่งปีนี้นะครับโอ้โหคนเรียกว่าคึกคักมากมายนะครับทั้งในกรุงเทพแล้วก็ต่างจังหวัดนะครับซึ่งประชาชนคนไทยนะครับรวมถึงชาวต่างชาตินะครับตั้งหน้าตั้งตารอสงกรานต์ปีนี้กันมากๆนะครับเรียกได้ว่าแบบออกมากันอย่างคึกคักนะครับเรียกได้ว่าคนแม่งอัดอั้นกันมากๆนะครับกับเทศกาลสงกรานต์ในปีนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นชายแท้หญิงแท้นะครับรวมไปถึงชายไม่แท้แล้วก็หญิงไม่แท้ด้วยนะครับ เรียกได้ว่าหญิงไม่แท้บางคนสาวๆสองเนี่ยเรียกได้ว่าแบบเทศกาลสงกรานต์เนี่ยบางคนสวยยิ่งกว่าผู้หญิงซะอีกนะครับแยกไม่ออกนะครับบางคนไปให้สุดแล้วหยุดที่ราอูล
Raúl.
โอ้ยแต่ละคนนี่มันกับดักทั้งนั้นเรียกได้ว่าสาวๆสองสมัยนี้นี่แบบดูไม่ออกเลยนะครับบางคนสวยมากนะครับแต่ว่าบางคนก็ขอแค่มีรูก็โอเคใช่ไหมที่สำคัญเลยนะครับสำหรับผู้ชายอย่างผมเนี่ยเทศกาลสงกรานต์นี่เป็นอะไรที่แบบมันได้อาหารตาสุดยอดแบบสาวๆสวยๆพริตตี้นะครับก็ออกมาเล่นน้ำกันอย่างสนุกสนานนะครับรวมถึงลุงนะครับลุงไม่รู้ลุงมาไง ลุงก็มานะครับคุณผู้ชมครับใครที่โชคดีเจอลุงเนี่ยฝากปะแป้งหน้าลุงแรงๆเนี่ยนะครับเห็นลุงไปเล่นแถวๆกรุงเทพนะครับคุณผู้ชมครับเอาละครับก็สำหรับวิธีเล่นสงกรานต์นะครับในแบบฉบับที่ผมเคยผ่านมาในชีวิตเนี่ยก็จะแบ่งออกเป็นทั้งหมด4สายคุณผู้ชมนะครับซึ่งแต่ละสายเนี่ยก็จะมีความสามารถข้อดีข้อเสียในรูปแบบของมันนั่นเองนะครับอย่างแรกเนี่ยคุณผู้ชมนะครับก็คือสายเดินเล่นนั่นเองนะครับสายนี้นะครับจะต้องมี stamina ค่อนข้างเยอะก็คือคุณผู้ชมต้องมีความอึดถึกทนนะครับในการเดินเล่นทั้งงานนะครับอย่างแรกเลยคือเราจะต้องขับมอไซค์หรือรถยนต์ไปจอดสักที่หนึ่งแล้วก็นัดรวมกลุ่มเพื่อนเว้ยเราก็จะเดินนะครับเราก็ต้องนัดเดินจากจุดนี้ไปจุดไหนนะครับแล้วเราจะไปจบตรงไหนนั่นเองนะครับข้อเสียนะครับของสายนี้นะครับก็คือเหนื่อยนะครับบางทีก็มีอาการรองเท้ากัดตีนนะครับผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยเคยโดนอาการนี้ครับก็คือรองเท้ามันเปียกน้ำไปเรื่อยใช่ป่ะแล้วอยู่เดินไปเดินมาเนี่ยมันก็ถูไปถูมาแล้วมันก็กัดตีนคุณผู้ชมเจ็บชิบหายนะครับบางทีรองเท้าขาดก็มีนะครับเขาเรียกว่าอาการรองเท้ากินคนนั่นเองนะครับแล้วกว่าจะหายแม่งหลายวันด้วยแสบนะครับอีกข้อนึงคือรถทับตีนคุณผู้ชมนะครับเดินเดินเล่นอยู่มัวแต่ปะแป้งสาวนะครับอยู่ๆรถก็ขับมาแล้วก็ทับตีนนะครับเคยกันไหมครับผมเนี่ยเคยโดนรอบหนึ่งเนี่ยปวดมากโอ้ย แต่ว่าข้อดีนะครับของการเดินเล่นมันก็มีนะครับก็คือเราสามารถลงไปปะแป้งสาวๆนะครับได้ถึงเนื้อถึงตัวเลยนะครับก็อย่าลืมบอกว่าสวัสดีปีใหม่ไทยนะครับเพื่อเป็นมารยาทนะครับจริงๆคืออยากจับแก้มนะครับแต่อยากแนะนำให้ปะให้มันพอดีนะครับถ้าปะไม่พอดีมันก็จะกลายเป็นสภาพนี้คุณผู้ชมนะครับไม่ไหวนะส่วนสาวๆก็สามารถหลอกขอปะแป้งหนุ่มๆหล่อๆได้ใช่ไหมผมรู้นะครับก็สำหรับคนเดินเล่นนะครับก็แน่นอนครับว่าจะต้องมีอุปกรณ์การเล่นใช่ไหมครับอย่างแรกเลยคือสายปืนฉีดน้ำนะครับเอาไว้โจมตีระยะไกลนั่นเองก็จะเป็นปืนฉีดน้ำประเภทสะพายหลังได้แล้วก็ไปแอบจิกนะครับเติมน้ำข้างทางตามซุ้มต่างๆนั่นเองนะครับส่วนใครเล่นแป้งก็ต้องมีถังสังฆทานแบบนี้นะครับไม่ก็พวกแบบถังสีเขียวๆเงี้ยนะครับใส่ดินสอพองเข้าไปนะครับแล้วก็ถ้าให้ดีเป็นต้องเป็นแป้งตาสปริงสองคุณผู้ชมแป้งนี้เด็ดที่สุดนะของสงกรานต์นะครับนะแต่ถ้าใครจังไรเนี่ยพวกเด็กเด็กน้อยนะแม่งชอบไปขโมยแป้งเย็นตางูคุณแม่มาเว้ยเอามาทาโอ้โหแสบตาชิบหาย สายสองนะครับสายแคมปิ้งนั่นเองนะครับก็คือเราจะต้องแอบแอบอยู่ทางข้างทางนะครับอาจจะเป็นบ้านเพื่อนนะครับหรือว่าอาจจะเป็นซุ้มของใครสักคนหนึ่งนะครับก็จะมีถังนะครับแล้วก็เติมน้ำได้เรื่อยๆนะครับจุดเด่นเลยคือเติมน้ำได้เรื่อยๆคุณผู้ชมแต่ถ้าแคมป์ไหนจิตใจอำมหิตหน่อยเนี่ยมันต้องใส่น้ำแข็งคุณผู้ชมน้ำแข็งก้อนใหญ่แล้วก็เอาน้ำนั้นไปราดคนนะครับ <laughs> ความสนุกของการเล่นแบบนี้นะครับก็คือการได้เห็นคนอื่นเจ็บปวดทรมานนั่นเองนะครับก็คืออุณหภูมิของน้ำในถังเนี่ยมันสุดยอดจะเย็นเลยนะครับผมจะบอกให้นะครับแล้วจุดเด่นเลยครับก็คือเราจะได้เห็นคนอื่นทรมานนั่นเองนะครับโดยเฉพาะคนที่ใส่เสื้อเพราะว่าเสื้อมันเก็บความเย็นคุณผู้ชมนะแต่ถ้าลาดลงผิวหนังสดๆเนี่ยโอ้โห หน้าแต่ละคน เอ้ยการเล่นรูปแบบที่3นะครับการเล่นบนหลังกระบะนั่นเองนะครับข้อดีของสายนี้นะครับสามารถเล่นกับเพื่อนแล้วก็ครอบครัวได้นะครับไปได้หลายที่คุณผู้ชมนะครับแต่ว่าในวันสงกรานต์เนี่ยรถมันติดนะครับพอรถมันติดปั๊บไอ้คนขับเนี่ยมันจะเหนื่อยนะเพราะว่ามันจะต้องกิดติดแงกอยู่อย่างนั้นนานมากๆนะครับต้องเกรงปริมาณเบรกนะครับส่วนใครที่เป็นวัยรุ่นผู้ชายนะครับสามารถเต้นข้างล่างรถได้นะครับส่วนถ้าใครเป็นสาวๆเนี่ยแนะนำอยู่บนรถนะครับเพราะว่าบางคนนี่โดนลากตกรถก็มีนะเมาเราก็ต้องระวังพวกสายแคมปิ้งที่เล่นน้ำแข็งนะครับเพราะว่าคุณอยู่กระบะนานๆเนี่ยรับรองเลยว่าคุณจะโดนความเย็นนานมากๆหนาวกลับบ้านกันทุกคนนะครับบางคนสั่นเลยนะครับโอ้ย การเล่นแบบที่4นะครับที่ผมเคยเล่นก็คือสายมอเตอร์ไซค์นั่นเองนะครับคุณผู้ชมครับก็คือสายเนี่ยจะค่อนข้างซอกแซกไปได้ไกลนะครับได้เห็นบรรยากาศในหลายที่ที่สุดนะครับเพราะว่ามอเตอร์ไซค์มันมุดง่ายคุณผู้ชมนะครับแต่ว่าความยากของมันเลยเนี่ยคุณผู้ชมเจอด่านเมื่อไหร่เนี่ยด่านนี่คือด่านประชาชนนะครับมันจะโดนลุมปะแป้งกันนะครับโดยเฉพาะสาวๆที่แต่งตัวแซ่บๆนะพวกแต่งตัวแซ่บๆโอ้ยกว่าจะได้ไปแต่ละด่านนะครับโดนจับโดนนู่นโดนนี่โดนนั่น เรียกได้ว่าแบบต้องระวังนะถนนเนี่ยลื่นมากนะครับคุณผู้ชมครับเพราะว่ามันเป็นแป้งมันเป็นดินสอพองนะครับถนนจะลื่นมากๆนะครับก็ต้องระวังมากๆเพราะว่า รถสมัยเนี้ยมันจะเบรกตอนไหนก็ไม่รู้นะครับเพราะว่าบางคันก็ขับมาก็อยู่ๆก็จอดนะฮะเมาก็มีนะครับต้องระวังมากๆนะครับสายมอเตอร์ไซค์ บางคนขับรถอยู่นะครับเจอเด็กข้างทางนะครับมันสาดน้ำแบบรุนแรงใส่นะครับก็คือปานวาลีแบบในภาพเลยนะครับก็ต้องระวังนะครับบางทีหน้านี่สั่นเลยนะครับ อีกหนึ่งอาชีพนะครับที่เราควรจะเคารพเขามากๆคือคุณตำรวจนะครับทุกครั้งที่มีการเล่นสงกรานต์เนี่ยแต่ละคนกลับบ้านไม่เคยหน้าไม่ขาวเลยคุณผู้ชมนะครับดูจากภาพนะครับเรียกได้ว่าทุกคนเนี่ยรอวันนี้มานานมากนะโบกมานานมากเลยจ้านะครับเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับมันจะมีอะไรแปลกๆเกิดขึ้นเสมอนะครับรวมถึงเล่นๆอยู่นะครับก็จะมีเปิดตูดแบบนี้นะฮะอันนี้คือปกติของสงกรานต์เลยนะครับเปิดตูดโชว์จริงๆก็มีอีกหลายคนที่ทำแบบนี้นะครับบางคนเป็นผู้หญิงจริงๆเปิดนู่นเปิดนี่นะครับก็ต้องระวังกฎหมายอนาจารนะครับนี่ก็จะเป็นภาพบรรยากาศนะครับขำๆนะครับสงกรานต์ก็จะมีทั้งข้อดีในข้อเสียนะครับคุณผู้ชมครับข้อดีก็คือเราจะได้ออกไปเจอผู้คนใช่ไหมคุณผู้ชมนะครับได้เจอคนแปลกหน้าเยอะเจอเพื่อนใหม่ๆนะครับเจอสาวๆใหม่ๆได้เห็นบรรยากาศการคึกคืนปาร์ตี้นะครับหรือว่าบางครอบครัวนะครับเทศกาลสงกรานต์ก็จะเป็นวันรวมครอบครัวใช่ไหมครับกลับมาเจอกันไหว้พ่อไหว้แม่นะครับเสร็จปั๊บก็จะสามารถ ตั้งแคมป์นะครับสาดน้ำเล่นกันหน้าบ้านนะครับให้แบบมีน้ำใจกับคนอื่นนะครับเช่นการแบ่งปัน แบ่งน้ำนะครับให้คนที่แบบแป้งเต็มหน้ามาล้างหน้าอะไรอย่างงี้นะครับก็ถือว่ามันได้แบบให้เรามันมีน้ำใจนะครับให้เราแบบเห็นคนหลายประเภทมากขึ้นด้วยนะครับส่วนข้อเสียนะครับคุณผู้ชมครับมันมีเยอะแยะหมดเลยนะครับแน่นอนครับว่าเทศกาลเนี่ยมันเป็นเทศกาลที่ค่อนข้างอิสระเสรีครับบางคนก็แบบเมาเหล้าอะไรอย่างเงี้ยนะครับบางคนสติคุมไม่อยู่คุณผู้ชมเข้าใจป่ะอย่างในคลิปเนี้ยคุณผู้ชมนะครับเพิ่งเป็นคลิปไวรัลใน Facebook นะครับ ก็มีลุงคนหนึ่งนะครับเมามากแต่ก็ยังซ่าต่อหน้าตำรวจนะครับ เนี่ย มาทำแบบเฟี้ยวเฟี้ยวเฟี้ยวนะเบิ้ลดัมเบิลดู สุดท้ายรอดไหมครับ ไม่รอดครับคุณผู้ชมครับคนแบบนี้ ปล่อยไปนี่คือ อุบัติเหตุเกิดขึ้นแน่นอนครับ คือการเมาเนี่ยมันไม่ได้เท่คุณผู้ชมมีน้องๆวัยรุ่นหลายๆคนเนี่ยเข้าใจผิดคิดว่าการเมามันดูเท่จริงๆคือมันไม่ใช่นะครับมันมีแต่ข้อเสียนะครับคือมันทำให้หลายชีวิตนะครับสูญสิ้นมานับไม่ถ้วนแล้วนะครับคุณผู้ชมไม่ครอบครัวเราก็ครอบครัวคนอื่นนะครับบางคนก็แบบมากันเป็นพรรคเป็นพวกนะครับแค่มองหน้ากันก็มีปัญหาแล้วอะแบบมึงมองหน้าแฟนกูทำไมวะอะไรเงี้ยนะครับก็มีปัญหาชกต่อยวิวาทกันแล้วนะครับเพราะฉะนั้นวิธีแก้นะครับเวลาไปเล่นสงกรานต์แล้วรอบข้างมีปัญหานะครับคือ หนีให้ไวคุณผู้ชม หนีให้ไวนะครับแล้วก็ไปให้ไกลนั่นเองนะครับฟังไม่ผิดนะครับหนีให้ไวไปให้ไกลต่อให้ไม่ใช่เรื่องของเรานะครับคนอื่นมีเรื่องกันตรงนู้นนะครับก็ต้องระวังลูกหลงนะครับออกไปจากพื้นที่นะครับ เพราะว่าทุกปีนะครับมีปัญหาตลอดนะครับคนที่แบบไม่รู้อีโหน่อีเหน่นะครับโดนลูกหลงจากแบบกลุ่มวัยรุ่นอะไรประมาณนี้นะครับอันนี้ขออนุญาตยกตัวอย่างคำคมนะครับในชีวิตจริงนะครับจะใช้แบบเบื่อแล้วกินถั่วอยากอมลูกตะกั่วบ้างก็ได้อะไรอย่างงี้มันอย่าไปใช้นะครับบางทีก็เก็บคือในชีวิตจริงมันทำแบบนี้ไม่ได้เลยคุณผู้ชมนะครับในชีวิตจริงนี่วิ่งไปเถอะนะครับรักษาชีวิตตัวเองนะไม่ดีนะครับคุณผู้ชมอย่าเอาชีวิตมาเสี่ยงเพราะว่าแค่เทศกาลไม่กี่วันเองนะครับไม่ดีนะฮะ สงกรานต์ปีนี้ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับนะส่วนเบเกตกับบูมก็ไม่ได้ไปไหนนั่งอยู่บ้านถูกไหม
เฝ้าบ้านเฝ้าบ้านดีกว่าสบายใจ
นั่งอยู่บ้าน
สบายใจ
เล่นเกมดีกว่า
ชิวๆ
เล่นเกม ส่วนไอพีกับผมเนี่ย <laughs> พี่นี่
<laughs>
พี่เราจะไปทำอะไรกันดีพี่
เจมเหงาเจมชอบพาเที่ยวตลอดเลย
จริงเหรอ พี่โทษเจมเปล่าอยากไปเองเปล่า
ไม่เคยอ่ะไม่มีอ่ะไม่มีเล่นอ่ะเออจริงไม่มี
จริงเหรอ แต่เราจะไปซ่าแต่ก็ซ่าแบบมี limit ใช่ไหมผู้สูงอายุ
ใช่ นี้แน่หน่อย อืม
ถือว่าเราไปดมบรรยากาศเนาะ
ยืนแบบยืนข้างงานอะไรเงี้ย
ไปดมบรรยากาศนะครับก็ถือว่าพวกผมยังคิดถึงอยู่นะคิดถึงอยู่ในแบบบรรยากาศ
อืม
สงกรานต์เพราะว่า ตอนเด็กๆผมก็ได้เล่นนะครับแล้วก็พอไปต่างประเทศมันก็ไม่ได้เล่นนะครับก็เลยแบบปีนี้อยากจะลองกลับมาเล่นดูสักหน่อยแล้วกันนะครับ นะ ก็ไว้เจอกันนะครับเดี๋ยวมีคลิปสงกรานต์บรรยากาศสงกรานต์กับพีนะครับสำหรับวันนี้แฟนคลับ OPZ นะครับกับแฟนคลับสกิดแฟนคลับพี่ซีดแฟนคลับเบเกตก็ ระวังตัวด้วยนะครับทุกคนครับ วันนี้ขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ
ครับ
10 นาทียัง
ครบยัง
ครบยังวะ
<laughs> ถึงกันนะ
ครบยัง
ดู
เลยละเลยละ
ไอ้เลยเหรอ
เออใส่เพลงนิดหน่อยเดี๋ยวก็ถึงละ
<laughs>
<laughs>